นะครับ ปั่นจักรยานนะนี่คือคอนโดไม่ใช่ของหลี่หมิงนะฮะ อะไรวิลาดาวิดาอะไรไม่ทราบนะครับ นะฮะซึ่งก็จะเป็น คอนโด นะครับ ที่เขาตะเกียบนะฮะแล้วก็จะอยู่ทะเล หัวหินแล้วเป็นถิ่นหอย นะฮะให้ดูวิวทะเลกันลมเย็นชื่นใจกินมะนาวครับวันนี้ โอ้ลมแรงครับนี่เป็นลมตะวันออก นะครับ ทำให้ฝั่งนี้เนี่ยการดำน้ำไม่ว่าจะเป็น เกาะเต่านะฮะก็จะมีปัญหานี่คือเขาตะเกียบนะครับ แล้วก็บรรยากาศของ ทะเลนะฮะชายหาดของ เขาตะเกียบมองไปทางนู้นก็จะเป็นหัวหินนะครับ นี่ครับ โอ้ช่วงนี้อากาศเย็นสบายนะฮะ เขาว่ากันว่า คนตอนนี้ แห่กันขึ้นไปบนภูเขานะฮะ จะมาเที่ยวทะเลในวันหยุดยาวนี้น้อยมากตอนนี้พระอาทิตย์กำลัง ยามอาทิตย์จะขับขอบฟ้าฟ้ากำลังจะเปลี่ยนสี ความมืดมิดมาแทนที่วันนี้กำลังจะหมดลง นั่นเป็นสัญญาณ เราต้องจากกัน อย่าลืมฉัน ถ้าเป็นพระเนี่ยลืมฉันไม่ได้นะฮะ มันจะหิวนะแล้วก็พอเลยเที่ยงแล้วต้องกินมาม่าจะบ้าเหรอกินไม่ได้เป็นพระ เอ๊ นะฮะพระไพวันท่านยังสึกเลยนะครับนี่โอ้ 100 ล้าน ก็พาครอบครัวไปเที่ยวกันนะครับ นี่มีวันนี้ก็มากับเพื่อนๆยาราสมศรี เสียจุ๊บสุภพงษ์เพชรสุดนะครับ เพื่อนรัก แกเป็นคนตรังเรียนยารานะครับแต่ไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกันกับหลี่หมิงหรอกครับ นะฮะ เพราะหลี่หมิงเนี่ยตอนเรียนผอ.หลี่หมิงแยกมานะครับ กรุงเทพ นะฮะ แม่โอ้ คุณอะไรครับทักทายกันได้วันนี้เนี่ยบอลนะครับคู่แรกเดี๋ยวเป็น เชลซีกับเวสต์แฮม คอนนะครับ ถ้าอยากให้ ลิเวอร์พูลแซงเป็นจ่าฝูงเนี่ยอันดับแรกนะครับก็ต้องให้ เชลซีแพ้ก่อนนะครับจากนั้นก็ เชลซีแพ้ใช่ไหม จากนั้นก็ให้ลิเวอร์พูลชนะวูฟแฮมป์ตันในค่ำคืนนี้นะฮะ วันนี้ลีหมิงลงวันเวลานึกว่าบอลไทยจะเตะ บอลไทยก็คือ ในขึ้นนะครับ โอเคนะฮะโอ้โหนี่พระอาทิตย์ กำลังจะรับขอบฟ้า นี่ โอ้เย็นชื่นใจ อยู่ไหนกันบ้างครับตอนนี้ครับ ส่งสัญญาณเสียงทักทายกันมานะฮะ ลีหมิงก็วันนี้เนี่ย เวสต์แฮมมันก่อนยิง แมนเชสเตอร์ซิตี้ เป็น1-2วันนี้ก็ รอ วัน ลิเวอร์พูลได้ใจครับนะฮะฟอร์มกำลังดี ไปกันแล้วโอ้โห ทำไมมันวิ่งไปกัน ลมแรงมากตรงนี้นะ ดูไว้ สาวๆอยู่ โอเคขอบคุณมากนะครับปีนปีนฉักกระชึกฉักกระชึก สวัสดีครับพี่